สองร้านนี้อยู่ใกล้กันเหรอคะ เพราะว่าคุณไม่สามารถแยกร่างได้ แล้วถ้าอีกร้านหนึ่งเนี่ยไม่มีหมอนวดก็คือปิดร้านเลยเหรอ ตอบคำมันนี้นะจ๊ะ เราอยากจะบอกว่าสองร้านเราเนี่ยไม่ใกล้กันหรอก แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลกันมาก ถ้าขับรถเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบห้า นาที แต่ถ้าไปรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่ารถ S-Bahn เนี่ยจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง แล้วอยากจะบอกว่าในกรณีที่เราเปิดร้านเราต้อง plan ชีวิตตัวเองแล้วจ้ะ การที่เราทำธุรกิจใดๆนะ เราต้องรู้อยู่แล้วว่าเราทำได้แบบไหน เราจะต้อง plan ชีวิตตัวเองแบบไหน การที่เราเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่เออกูเปิดมาขำๆแล้วก็ปิดไปมันไม่ใช่ เรารู้อยู่แล้วว่า เอ้ย พนักงานเราอยู่ร้านนี้ได้ไหม เราต้องไปร้านนู้น เราต้องไปบริหารยังไง เราจะบอกว่าวิธีการทำงานของเรานะคะ ร้านช้างเผือกไทย massage นะคะ เปิดสองสาขาก็จริง แต่เราจะ plan ลูกค้าเอง ร้านของเราไม่ค่อยรับ walk in ค่ะ นานๆจะมี walk in เข้ามาหนึ่งคน เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ประเทศเยอรมนีนะคะ การทำงานหรือว่าเราจะไปตัดผม ไปหาหมอ ไป cosmetic ไป massage ไปใดๆเนี่ย เราจะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้านะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าประเทศอื่นทำเหมือนกันไหม แต่ว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถ control ลูกค้าได้ค่ะ หมายถึงว่าลูกค้าที่เขาจะมานวดอย่างเงี้ย คือเรารู้แล้วว่าวันนี้ร้านหนึ่งเนี่ยมีลูกค้ากี่คนยังไงแบบไหนชั่วโมงไหนบ้าง ร้านสองมีลูกค้าชั่วโมงไหนบ้าง และการทำงานของเราเนี่ยของเราเนี่ยมันมีทั้ง WhatsApp มีทั้ง online booking แล้วก็มีทั้งโทรเข้าร้าน แต่คนที่ control Termin เนี่ยก็คือเรา Termin ก็คือการนัดหมายล่วงหน้าก็คือเป็นเราทำ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะ ถ้าเราอยู่ร้านหนึ่งแล้วมีลูกค้าร้านสองคนที่มีประจำอยู่ร้านสองมันก็มีเนาะมันไม่ใช่ว่าโอ้โหเราเปิดร้านมาแล้วเราวิ่งหน้าวิ่งหลังทำงานคนเดียวทั้งสองร้านทั้งสองสาขามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในความเป็นจริงนะจ๊ะ และในกรณีที่เราวิ่ง เช่นอยู่ร้านหนึ่งเราจะอยู่เฉพาะเวลาลูกค้าที่เป็นลูกค้าแบบเอ้ย กูจะนวดกับมึงคนเดียวเลยเนี่ย กูจะนวดกับเชฟฟินประมาณนี้เราจะอยู่ประจำเราก็ไปไปมามาเราดูแล้วว่าเฮ้ยลูกค้ารายเนี้ยมาลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลูกค้าเก่าๆที่กลับเข้ามานวดอีก ซึ่งเรารู้ลูกค้าอยู่แล้ว เพราะการที่เราทำธุรกิจใด ๆ ขึ้นมา เราจะต้องมีการวางแผนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเราทำเออเปิดขึ้นมาขำๆเงินมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ เปิดร้านร้านหนึ่งเนาะการที่เราทำงานเรามีเป้าหมายของเรา เรามีแผนของเราเราจัดระเบียบลูกค้าของเราเอง เรา control ลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ให้ลูกค้า control เรา เรายังย้ำเสมอนะคะ กับคำคำนี้